ย่างไก่พี่น้อง
อันนั้นเออ
พูดนะเต็มเล็กย่าง อาญาเลย โอ้ยเหลืองหุยๆเป็นตาแสบครับ
มึงบ่ได้กินเด้อเด้อ
สวัสดีครับผมหนุ่มไทบ้านครับมื้อนี้ก็ มาอยากหากินคือเก่าครับอยู่ไฮ่อยู่นา
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมาดามครับผม หลานสาวครับหลานสาวมื้อนี้ได้หยังมา กินแลงเนาะมื้อนี้
ปิ้งไก่บ้านจ้า
มีไก่บ้านค่ะ มีลาบปลาตอง มียำรวมมิตร
ไก่บ้านแล้วก็ลาบปลาตองเนาะครับ
นี่ค่ะปิ้งเสร็จแล้วค่ะ
นี่ปิ้งเสร็จแล้วครับ
ตำแล้วค่ะ
ปลาตอง
โอ้ชัดๆเลยเนาะโอ้เป็นตาแซ่บแท้ ไก่
บ้าน
ย่างไก่บ้านครับนี่ชัดๆเลยครับผม เป็นตากินครับ
ยังไม่ต้องคนค่ะ ยังไม่ต้องคนค่ะ
นี่ครับผู้มือย่างครับนี่ เจ๊กุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคนสวยเจ๊กุ้งคนสวยครับ
โอ๊ยอิหยังล่ะ
โอ้ย
มึงชายเชฟรถไฟ
เอ๊ะยังละบาดนี้
หมาสิแดกก่อนมึง
ตัวมันดังกว่าตัวนี้ละ
มาขวบมอละบาดนี้เอ้า
หมาสิแดกก่อนมึงตายลงไป
ตัวนี้ละ
เด้อ
ตัวนี้ละ จะขนาดไหน
ตอนไหนล่ะตอนไหนล่ะ ย่างไก่พี่น้อง คุณนะเต็มเล็กย่าง อาญาเลย โอ้ยเหลืองหุยๆเป็นตาแสบครับ นี่ครับผม
ตาบัวมันอีหยังเฮ็ดได้กินให้บัวมัน
ยำขย
ยำหยังเนาะ
ยำรวมมิตร
ยำรวมมิตรโอ้ยเต็มหม้ออาญา
ยำรวมมิตร
นี่ครับผม นี่เป็นกุ๊กเนาะนี่เนาะ โอ้ยกุ๊กคนสวยครับนี่กุ๊กไก่ครับกุ๊กไก่ <laughs> กุ๊กไก่คนสวยครับนี่โอ้ยเต็มหม้อเลยพี่น้องคุณนะ
ยำย
ยำรวมมิตรเนาะตัวนี้น้ำยำ
น้ำยำค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน นะโอ้ยเป็นตาแสบครับบัดนี้คุณนะ
ผักอยู่ไหนเอ่ย
แซ่บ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 
เนี่ยเสีย
ว่าอยู่บ้านเอาว่า
กินได้ยัง
เนี่ยไปสี่ตาตัด
มีน้ำใส่ลาบเนาะ
ที่รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่หั่น
น้ำต้มน้ำปลาแดกเนาะนี่เนาะ
เจ้าฮัท
ใส่ลาบปลาครับพี่น้อง
บ่นะขี่บ่เปลี่ยน
มาเฮ็ดได้
มีแต่เอารถลุงจอยไปโอ้ยหยังหลุมคือบักเลิกหนึ่งลุงเหียว น้องน้ำนั่นคือเพียงหัวเพ่โอ้ย
นี่นะครับเซฟลาบปลาครับวันนี้
ตาต่างขึ้นยังไง
นี่ละเชฟคนสวยนะครับนี่
เออเสียคนสวยน่ะเนาะ
ปากแดงต้องเลย
เจ้าผู้สาว
นี่ครับหอมพี่น้องหอม มี หลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง หอมก็ได้ เอาไว้ใส่ลาบปลาตองนี่แหละครับ
มันก็เหนียว
แซ่บเบิ่งบ่นี่ เออเหนียวเนาะ เอาก็เติมน้ำเรื่อยๆมันบ่นี่
เติมน้ำเรื่อยๆเออนี่ก็สิเติมอีกนี่
เติมน้ำเรื่อยๆเนาะ
ใครอยู่หันนั่นล่ะ
นั่นแหละตัวลาบปลาตอง
ของใครอ่ะ
เติมทีละนิด
เติมทีละนิด
นั่น มานี่คักและจ่อย นี่จะแม่นลาบปลาของแท้นี่
แล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แล้วแล้วนี่
ซิมเบิ่งแล้วบ่
ซิมละ
แซ่บคัก
เอาให้แซ่บซิมนี่มึง
ลองดู
อ่ะ ต่อย ต่อย ต่อย
ต่อยบ่
แซ่บ
พอดี พอดี
โอ้ย บ่พอดีได้เฮ็ดพอดีล่ะ
ได้เรื่องครับ ได้เรื่อง พี่น้อง ลาบปลา โอ้ย แกนเอาตัวเลยคุณ
สิใส่อีกได้น้ำ
สักหน่อยหนึ่งเนาะ
มันแข็งโพด สู้ต้องเขา
อ่ะ ไปกินนำกันพี่น้องบัดนี้
ต้องเขาหัก
ยำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ยำรวมมิตรครับพี่น้อง แซ่บๆ
มา มาแม่
ซิมเบิ่งดู มาดามซิมเบิ่งดู หลานสาว โอ้ย คักวะ
แซ่บ รสเด็ด แซ่บ กดไลค์รัวๆ ค่ะ แซ่บขนาด หมึกกะมี หมูยอกะมี อันนี้กะมี แซ่บ ปลาไก่ ก็เด็ดใจตัวเอง มันคือของหวานโพด
ปลาไก่เด็ดเด้มาดิ คือปลาไก่ไม่ได้ทำไม่ใช่เหรอ
ใช่
จะคำดู คำใหญ่ๆ ดู คำใหญ่ๆ ให้พี่น้องมันก่อนนะ
โทษเด้อ
โอ้ย กินเป็นตาแซ่บครับ
ใส่ได้หลาย
ขอแรมพี่น้อง ครับ มื้อนี้ลาบปลาครับ ลาบปลาครับ ย่างไก่ ย่างไก่ ย่างไก่บ้านครับผม
ครับ ครับ หน่อกระเดา ใบกระโดน
นี่ครับ ผักกับก็ได้ ผักกระเดา ใบกระโดน หลายอย่างครับ โหระพาก็มี มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันนะครับ บรรยากาศกินข้าวยามมื้อแลงครับผม กินข้าวนำกัน นี่ครับ ทางพุ้นก็มีครับผม
อยู่เทิงก็มี อยู่เถียงก็มี
อยู่ทั้งเถียงมันก็มีครับพี่น้อง
อยู่เทิงเถียงก็มี
ครับ มาพี่น้อง แซ่บๆ ครับผม อุ้ย เต็มคำเขาเหมือนกันนะ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ไง คำใหญ่ ครับ ครับ
เป็นขมดี ขมดีเด้อตัวนี้เด้อ
ผักกะเดาแนวมันขมเนาะ
เดี๋ยวว่า
คักขนาดพี่น้อง สุดยอดเลย พี่น้อง
เอ้า พ่อใหญ่ แล้วพ่อใหญ่
เดี๋ยวตะไลถ้วยพี่น้อง โอ้ย แซ่บแฮงครับ
พ่อใหญ่โลเด้ พ่อใหญ่